บนเวทีนะครับก็อาจารย์สุภชัยวงศานะครับ พี่เลี้ยงกี่ยกครับ3 หรือ 5ทางนี้3 ยกครับมวยเล็ก3 ยกพอครับ3 ยกพอ3 ยกนะครับ ไม่ใช่ว่า3 ยกแล้วนะครับ แดงมงคลชัยน้ำเงินน่านฟ้านะครับ ยก1,000ไปกลับ 3,200 บาทครับ แดงกาฬสินธุ์ น้ำเงินหนองคายครับ มงคลตีนะครับตรงนี้ ว่าไง ตีซ้ายตีขวาลงเข่าขวาขึ้นบ้าง ตีออกมาก็ตีเข่าขวามงคลชัยตีก่อนจาก ถีบซ้ายของน่านฟ้า ขวาขึ้น รับหลังตีครับไม่ทางน่านฟ้าขวาขึ้นบ้าง ตี เข่าขวาก็ตีเข้ามาคืนบ้าง เตะตีเข่าซ้ายเข่าขวาได้คนละเข่าครับมา บนมาล่างมา ก่อนจากกันคนละเข่า แดงมงคลชัยน้ำเงินน่านฟ้า ตีเข่าซ้ายมา เด็กตีเข่าขวาขึ้นได้ของ มงคลชัย ขวาได้ของแข้งคืนของน่านฟ้าตีเข่าขวาขวาคืนขวาเจอขวามา ซ้ายคืนขวาได้คืนมาคนละเข่าซ้อนเข่าเข้ามาเด้งตีคืน
จากพังงา สวัสดีค่ะคุณ
น่านฟ้าตีขวามงคลชัยก็เข่าขวาคืน สงครามเพลงเข้านะครับ แดงมงคลชัยน้ำเงินน่านฟ้ากรรมการชี้ขาด บนเวทีอาจารย์สุภชัยวงศายกที่2ตีเข่าขวาเตะของผู้บรรยายครับซ้ายคืนขวาได ขวาคืน ครับมงคลชัยตีเข่าขวาทางน่านฟ้าก็ ซ้ายขวาคืนเด้งตีเข่าของน่านฟ้าเข่า การเร่งให้ชก ทำเวลา เด้งตีขวาขวาคืน บรรเลงเพลงเข้าครับ แยกครับแยก ไปได้ครับเข่าขวาของมงคลชัย น่านฟ้าก็เด้งตีเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เข่าขวาสลับกันครับเด้งตีซ้ายขวาขวาคืน โอ้โหนะ ตีตามแรงเชียร์เลยครับน่านฟ้า มงคลชัยว่าไงจะเอาคืนหรือไม่ แทงขวาได้ เด้งตีเข่าซ้ายแทงขวา ขวาคืนครับแยกครับทางมงคลชัย ทีมยอดธงครับมงคลชัยตีออกขวา ซ้ายขึ้นขวา น่านฟ้า ไปครับปล่อย เร่งให้ชก ยกที่สองเร่งตีเข่าขวาเข่าขวาของน่านฟ้าขวาคืน ขวาจะบอกคืนเร่งตีขวาขวาคืน เร่งตีเข่าขวาขวาขวาซ้ายขวาของ ขวาขึ้นบ้างครับกรรมการสั่งแยก ว่ายกนี้บรรเลงเพลงเข้านะ มายกที่สองนะ มาดูยกสุดท้ายคู่เดิมพันอีกคู่หนึ่งครับแดงมงคลชัยนะครับน้ำเงิน น่านฟ้า ไปคนละเข้าฟันจากครับ ทีมยอดธงก็เตะขวา น่านฟ้าเด้งตีซ้ายเข่าขวาขวาเอาคืนขวาคืนบ้างของมงคลชัย ตี เข่าซ้ายก่อนจากของน่านฟ้า ตี เข่าซ้ายขวาคืน ขวาของน่านฟ้าก่อนจากนะ แยกครับแยก
ฮะ อะไรก็เปิดแท้
หมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอเคยเป็นเพื่อนรักกันต้องนี่ถือว่ามีน้ำจิตน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่นะครับ ห้องก็ยุบป.3ตัวก็ยุบป.3ว่าเฮ้ยเพื่อน เขาจะขึ้นป.4เปิดเทอมนี่แหละว่าสั่น ทางน้ำเงินนะครับน่านฟ้า ยศหนองคายนะครับ โอ้ทีมงานนะครับ FC นะครับ FC ครับ
ใจเนาะแบบบัดนี้
นะครับ ครับคู่ต่อไปพร้อมสวนทางขึ้นสู่เวทีเลยนะครับ ดาวพุธชิดชนยิมมุมแดงนะครับสแตมสิทธิ์ดวงสมพงษ์มุมน้ำเงินนะครับ ทางดาวพุธ มีเดิมพันมานะครับแล้วรับ 3,500 บาทนะครับ รอทางฝ่ายสแตมสิทธิ์ดวงสมพงษ์แจ้งยอดเลยนะครับ ดาวพุธมา 3,500 สแตม สแตมมีเท่าไหร่แจ้งยอดเดิมพันครับ ประวัติฟอร์มการชกนะครับ แดงแพ้มานะครับประวัติฟอร์มการชกแดงแพ้มาแพ้ทางสแตมมาณเวลานี้สแตมขู่เดิมพันมาอยู่ที่ 3,500 รอทางฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ้งยอดเลยครับสแตมแจ้งยอดเดิมพันเลยนะครับ หัวหน้าค่ายทางสแตมสิทธิ์ดวงสมพงษ์มีเท่าไหร่แจ้งยอดเลยนะครับ ทางดาวพุธมีมา 3,500 นะครับ
แดงแดง
แต่ละมวยคนนี้ต่อย3ยกนะครับ แดงดาวพุธน้ำเงินสแตม
สวัสดีค่ะ
คนนี้ต่อย3ยกนะครับ แดงดาวพุธน้ำเงินสแตม แดงอุดรน้ำเงินเชียงยืนสารคาม ความหนาอยู่ที่ทางสแตมความสูงโยงก็คือทาง ดาวพุธ
แดงแดง แดงแดง
หลังจากคนนี้ต่อยเสร็จก็จะเป็น